พ่อน้อยอยู่นี่
จะมาหาปู่บ่พ่อ
เออมาหาปู่เนี่ยล่ะมันเบิ่งหมู่เขาเจ้าสิมีมาเฮ็ดบ่ว่าซั่น
บุญเดือน 4บุญสงกรานต์เท่านี้บ่พ่อ
บุญสงกรานต์เนี่ยล่ะวันที่เท่าไหร่ที่ 9บ่ซั่นบ่
บ่าวจังว่าบ่าวเฒ่าถามปู่อยู่เอาปู่ไทบ้านเพิ่นยังท่านได้มาเฮ็ดของใส่สอยดาวว่าซั่นปู่ว่ามื้ออื่นนี่ละว่าซั่น พ่อเพิ่นจะมาถามปู่ว่า จะเริ่มเฮ็ดงานนี่บ่ปู่เตรียมงาน เตรียมของใส่สอยดาว เออ เออ สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีคุณพ่อนำสวัสดีท่านผู้ชมนำครับผม พระ FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับมื้อนี้เดินทางมาหาปู่ทุ่งฝนพี่น้อง นะครับ วันนี้วันที่ 9 มีนาคม 2568 ปู่ว่าจะมีงานบุญเมื่อใดก็พอ
วันที่ 9 เมษา
9 เมษาท่านผู้ชมนะครับที่วัดโพชัย บ้านท่าช่วงมันบ่พ่อ
ครับครับท่าช่วง
ตำบลทุ่งฝน
ทุ่งฝน
อำเภอทุ่งฝนได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ มาร่วมบุญน้ำกัน ครับปูว่าอ๋อ มีป้าย งานบุญปูว่างานบุญท่านผู้ชม มารวมบุญน้ำกันนะครับมาสอยดาวนะครับแล้วก็มีโอ้หมอรำหุ่นตัวเนี่ย วันที่ 9
อันนี้ของวันที่ 16ของดอนปูตา
วันที่ 9นะครับมีหมอลำซิ่ง <laughs> วันที่ 9 เมษาท่านผู้ชมนะครับ วันที่ 9 เมษาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเดินทาง นะครับ มาเอาบุญน้ำกันนะครับผมมาสอยดาวน้ำกัน ปูสอยดาวบัตรเท่าไหร่ปู
เจ้าก็ได้ยินว่าที่บัตรลอย
4 บัตรร้อยท่านผู้ชมนะผม ปีที่แล้วท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าก็มารวมบุญน้ำปูน้ำมาสอยดาวนะครับของรางวัลมากมายเนาะพี่น้อง ได้บุญน้ำ ได้ของกลับบ้านน้ำ นะครับเอานะครับ มื้อนี้พระ FC นะครับเดินทางนะครับมาหาปู่ทุ่งฝนท่านผู้ชม นะครับ มาหาปู่ตองวดแล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ49มา94 45มา54นะครับเข่าบนเข่าล่างท่านผู้ชม นะครับมาหาปู่ตองวดแล้วครับงวดวันที่ 16 มีนาคม 2568มื้อนี้มาย้ำให้โค้งสุดท้าย นะครับมาหอดมาถึงแล้วเขาไปกราบนมัสการปู่น้ำกันนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ท่านผู้ชมมื้อนี้พาเดินทางมาหาปู่นะครับ กราบมื้อนี้วันที่ 9แล้ว 9 มีนาคม 2568 นะครับผม มาหาปู่ตั้งแต่ต้องงวดแล้วท่านผู้ชม นะครับงวดที่ผ่านมานี่ครับผม เลขวิ่งเลขเด่น4กับ8นะครับ4นะครับ45มา54 49มา94 8ไปหลักร้อย นะครับเข้าบนเข้าล่างท่านผู้ชมนะครับผม นี่ครับเข้าบนเข้าล่าง นะครับมาหาปูตองวดแล้วนะครับ
โค้งสุดท้ายบอกไปที่นี่
โค้งสุดท้ายไม่ปูเน้นให้ปูย้ำให้เอาปูจะเขียนให้ไหมปูว่านะครับ จะเปลี่ยนแปลงบ่หรือจังใดนะครับมาชมมาเบิ่งน้ำกัน ครับงานบุญพี่น้องเดินทางช่วงนี้นะครับผู้ใดที่เดินทางมาจากกรุงเทพหรือผู้ใดอยู่แถวอำเภอจังหวัดอุดรอำเภอทุ่งฝน นะครับผมอยากมาร่วมบุญนะครับ อยากมาสอยดาว นะครับ วันที่ 9 เมษายน 2568ท่านผู้ชมสามารถเดินทางมาได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับวัดโพชัย บ้านท่าช่วงนะครับอำเภอ ทุ่งฝน จังหวัดอุดรนะปูเนาะ บ่าวเฒ่าก็จะมาทายให้ FC ได้เบิ่งได้เห็นว่า ไทบ้านเพิ่นมาเฮ็ดหยังของสอยดาวพี่น้องของสอยดาวหลากหลายนะครับผม สอยดาวน่าจะบัตรเศร้าหรือเศร้าหาพี่น้อง4 บัตรร้อยปูว่า นะครับแต่ว่าเฮาจะได้ของกลับบ้านไปนี่ได้บุญพร้อม คุ้มค่าด้วยนะพี่น้องได้มาบุญได้มาร่วมบุญน้ำปูน้ำมาเบิ่งหมอลำซิ่งพร้อม
เครื่องจักสานเฮาธรรมดา
<laughs> เอ้าถ้าสอยดาวจะบ่สอยดาวก่อนบ่ปู
ฮะ
สุปีเห็นปูสอยดาวก่อนมือนึงเนี่ย
นั่นล่ะมันเปิดโปรโมทเด้อ
ถามมามืองานนี่ของบ่เหลือที่ท่านผู้ชม
แต่เบิ่งก่อนมัน ฮอดมื้องานพัดเอาแป๊บเดียวฮอดเที่ยงเบิดแล้วบ่ทันฮอดเที่ยงนั่นแหม
หมด ปีที่แล้วเนี่ยบ่าวเฒ่ามาช่วงเที่ยงพี่น้องมาเบิ่งหมอลำพร้อม มาสอยดาวด้วยน้ำปูของหมด
แล้วเติม
เนาะ
เปิด
แม่นค่ะ
ของเต็มของหลาย
ไปเปิดปฐมฤกษ์ฤกษ์ไหมเปิดปฐมฤกษ์
ของเต็ม
บ่เลยต้องได้ปิดไว้ก่อนเพราะมันบ่ไหวแล้วตัวนี้ว่าปิดไว้ก่อน
ท่านผู้ชมผู้ใดมีโอกาสถ้าเดินทางมาก่อนก็ได้วันที่8เมษา
เออ
มาก่อนเพราะว่าปีที่แล้วนี่ปูเปิดก่อนเปิดสอยดาวก่อน1วันมามืองานของเลยหมด คนหลายพี่น้องคนมาเที่ยวงานพร้อมคนมา
มื้องานแต่
จากทำงานนะปูเนาะมา
บ่นานเบิดไปแล้ว
บ่นานหมดเอ้าพี่น้อง มาชมน้ำกันบ่าวเฒ่าเว้าหลายแล้ว <laughs> พูดละใกล้ๆมือบ่าวเฒ่าจังจะเอา
เอา ไม่คือเก่า
น้ำมาซอยงานปูท่านผู้ชมนะครับน้ำดื่ม ผู้ใดอยากจะ
บ่มีตัวเก่าดอกไอ้บ่มีตัวใหม่ตัวเก่านั่นล่ะ
ตัวเก้าบ่ปู
เออตัวเก่าตัว
ครับ
เขียนใหม่ซื่อดอก
ตัวเก้าเขียนไหมปูเขียนให้แล้วละนะครับแล้วให้ปูเขียนให้อีก
จะเน้นจะย้ำมันบ่ค่ะปู่
อืม
ก็เลยคุยกับปูท่านผู้ชม กะใกล้มืองานพอละพี่น้องอาจจะช่วงไปปลายเดือนหรือจังใดทามานี่ละนะครับจะได้เอาน้ำมาซอยงานบุญปูน้ำ นะผู้ใดอยากจะร่วมด้วยกะสาธุบุญน้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับเพราะว่าสำคัญในการในงานนะบ่าวเฒ่าจะเอาน้ำมาถวายปูน้ำ ท่านผู้ชมนะครับผม คือถูกใจบ่าวเฒ่าแท้เหล็กเด่นปู นะครับ ปูว่าบริเปลี่ยนได้อท่านผู้ชมเด้อ
ตัวเก่าหั่นล่ะ
ตัวเก่าแต่ว่าปูเขียนให้ไหม
ว่ามันเขียนใหม่
นะครับรอเบิ่งว่าปูจะมี3ตัวให้นำบ่ นะครับ 05จะบ่มานำกันบ่ปู
เสียวอยู่เด้
<laughs>
เสียวเลขนี้ที่เสียวเสียวอยู่เลขศูนย์เนี่ยตอนนี้
เลข เลขวิ่งเลขเด่นปูนี่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
มา มาตอนนี้เสียวศูนย์แล้ว
ครับ
เสียวเลขศูนย์แล้วตอนนี้
ครับ
อยู่แถวนี้แหละแถวนี้แหละแถวนี้
มีศูนย์ติปู
คิดว่าเด้
ครับ
มันความมักเลยอ่ะถ้าเลขติดก็อยู่ซ้ำนี้นี่
ครับ
เลขติดบ่มาฮอดพี่ดอกอยู่ซ้ำนี้
ครับปู
นี่ตัวนี้กับตัวนี้ สองตัวนี้เด้เลขติด มักเลย มีในเลขฝันอยู่ได้อยู่นี่
ครับ
2 5 6
หาเก่าเลขประจำเบ้าเท่าธรรมชม
แต่ก่อนเคยคิดว่าสิทั้งบ่มักเลย
ตัวใดปู
นี่แต่งวดนี้มักมันอยู่
หา งวดนี้มักติปู <laughs> โอ้ทะเบียนรถปูนี่งามนะปูเนาะ4459บ่ปู
มันก็เป็น แม่น
อ่า บนล่างกลับด้วยธรรมชม นี่ งวดที่แล้วปูกระยำมากลับด้วยตัวใหญ่ๆเลยปูเขียนให้ธรรมชมนี่ กลับตัวด้วย 45มา 54มาตัวเน้นพร้อมธรรมชมปูวงให้เลย49นี่ 94นี่
กลับด้วย ถ้าเฮาบ่กลับมันก็เป็นอันตรายเนาะ
เอาตัวเน้นปู
เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใดล่ะ
ตัวเน้นนี่เลยปู สามตัวจะให้ตัวใดปู นี่ปูเอาสีนี้สีนี้วงเลยปู
เอาเบิดแหละ โอ้
ครับ
มักหลายตัวแหละมัน นี่นำ
วงตัวเก่าท่านผู้ชม
เอาละเอาไปทำ
เอามีเพิ่มคือ 09กับ59นี่
มันอยู่หม้องนี้ละ หม้องนี้ละ
สี่คู่นี่นะปูนะ ตัวร่อง
ติดไว้ติดไว้
ครับผม02 52
พิจารณา ตัวนี้ก็เสียวอยู่เลยตัวนี้
ฮะ อย่าขีดร่องไว้บ่ปู
บ่ต้องเห็นแล้วอย่าให้อยู่นั่นล่ะอยู่นั่น
เอาแค่นี้นะปูเนาะ
เลขฝันเนาะ
ครับเลขเด่นเด่นตัวไหนปู
อ๋อก็มันมักทั้งสองนั่นล่ะ
เอาสองกับ
ไม่มันมักทั้งสองในบัดทีนี้
ครับเด่นทั้งสองท่านผู้ชม
เรื่องสองตัวนั่นล่ะ
อ่า ครับ
เลขฝันบ่
ครับปู
เขียนเลยบ่
เขียนเลยปู
เนาะ
ฟันว่าจังได๋ค่ะปู่
นั่น
อ่า
บ่ค่อยฝันบ่เขียนเลยบ่เขียนไว้ โอ้ยก็ ฝันเนาะ เอาความตัวนี้ก่อนบ่ได้ฝันเนาะเอาความตัวนี้ความจริงเอาเพิ่นฝันเนาะบอกสู่เพิ่นบอกสู่ฟัง
ครับ ครับ
ค่ะ
เพิ่นฝันไว้
ผู้ใดฝันปู
พ่อใหญ่น่ะ
พ่อใหญ่ซีบ่พ่อใหญ่ซีท่านผู้ชม
เพิ่นฝันอยู่นี่
เพิ่นฝันอยู่นี่
ฝันอยู่นี่ว่า เพิ่นก็เลยว่า วัดเฮามันมีเพิ่นมีปู่รูปบ่คือเพิ่นว่าเพิ่นรู้จัก
อืมครับอืม
อ๋อ
แล้วก็เลยว่า เจ้าฝันว่าพ่อใหญ่ มีอยู่บ่ปู่รูปก็อยู่นำนี่ล่ะว่าซั่น
ครับ ครับอืม
ก็อยู่นำข่อยนี่ล่ะว่าซั่นเลยว่า
เออครับ ครับปู
เราก็ยังงงอยู่เลยว่าเอาเจ้าฝันว่าฝันว่าปู่เพิ่นนั่งอยู่ต้นโพธิ์นี่ว่าซั่นฝั
ฝันเห็นปูนั่งอยู่ต้นโพ
นั่งอยู่ต้นโพธิ์อยู่
ครับ
ก็เลยว่า ก็คิดในใจว่าโอ้มันมีตัวนี้แล้ว
อ่าเอา
มักตัวนี้เนาะ
มักตัวนี้มักเก้าที่ปู
บัดนี้มาฝันอีก
ปูฝันมาบัดเนี่ย
พอจุบบ่พ่อใหญ่อีกล่ะ
พอยีสีฝันอีก
ประจำเก่า
พอจำเก้าอ่า
ผู้เฒ่าเด้ผู้จำเก่าเนาะ
อ่าครับ
มาโพเฮือนเพิ่นล่ะ
ครับ
เฮือนเพิ่นกับเฮือนเลขที่เพิ่นหาตัวเดียวเด้
หาตัวเดียว
โอ
ครั้บ
เพิ่นหาตัวเดียว แต่
อืม
ผู้เฒ่าก็สิเป็นเก่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เพิ่นตายแล้วเด้ในนั่นเด้
ครับ
เพิ่นเป็น09บ่
โอ้
90คือ
เก้าหาอ๋อ
959นี่นะก็นี่อยู่ในวง
อ๋อค่ะ
อยู่ในวงนี้
อยู่นี่
แต่ว่าปูบ่ฝันบ่ปู
ฝันอยู่
ปูฝันบางไหนปู
ในฝันมัน ออกไปเฮือนพูนเฮือนเพิ่นก็ย่างเลยเรื่อยเฮือนเจ้าของมาก็เอ้าเฮือนหลังนี้มันคือหลายแต่คนมีแต่ผู้หญิงนะ
ครับ
มีแต่ผู้หญิงแต่ก็เลยถามว่าเอ้ามาแต่ไสกันกระดกกระเดียนมีแต่คน แม่หญิงมีแต่ ผู้งามๆเด้ล่ะที่เขาไปถามเพิ่นกับบ้านพี่น้องนะ
ครับ ครับ
นั่นล่ะ ก็เลย ไปถามเพิ่นแล้วว่าเขาเจ้ามาแต่ใดมาหลายแท้ว่าโอ้เพิ่นเป็นดองกันตัวซั่นื
อ ม
เพิ่นเป็นดองกันเลยมา
ครับ
ก็เลยว่าเอ๊ะ เลยย่างเข้าไปมันก็เปลี่ยนเด้มันรู้สึกว่าทางเขามันปกติเขาสิบ่เปิดจังซี่แต่มันแจ้งป้างเขาแต่เขาแต่ในข้างเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ในป้างโอ้ก็สว่างดีแท้ว่านะ
ครับ
บังเอิญมื้อนั้นล่ะ มื้อเลขอันนั้นออก
ครับ
ก็เลยโอ้ยก็เลยเว้าถามว่าไปเบิ่งถามเบิ่งบ้านเลขที่ข้อยแหน่ก็บ่มีคนไปถามเนาะ
ครับ
มันออกแล้วก็จังไปถามเนี่ยโอ
ครับบ้านเลข้ที่เขาได้ปู
ยเต็มๆเลย250
250โอ้เอา
ไปหามันมาออกตัวนี้เนาะ
เออเอาท่านผู้ชมเด็กฝันปู แต่ว่าเลขพ่อใหญ่สีที่เพิ่นอยู่วัดนี่ประจำท่านผู้ชมปูเพิ่นว่าพ่อใหญ่สีฝันเห็นปูนั่งอยู่ใต้ต้นโพ แล้วก็ จำฝันเห็นหยังกับปู
เพิ่นนั่นล่ะพ่อใหญ่นั่นล่ะ
พ่อใหญ่สีเนี่ย
เพิ่นนี้พ่อจำเก่า
เพิ่นเป็นจำเก่าบ่
เราตายแล้ว
อ่า
เราตายนานแล้วหลายปีแล้ว
เออแล้วฝันเห็นพ่อจำเก่า
นั่นก็ครัวอยู่เฮือนเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ อืม
เฮือนหลังเพิ่นนี่
ครับเอาท่านผู้ชม อันนี้เลขปู่ฝัน ปู่ฝันว่าได้ไปเห็นคือคนหลายๆ ปู่ว่า บ้านเลขที่ 250 บ้านเลขที่หลังนั้นมันบ่ปู่
แม่น
เอา
บ่เคยฝันเห็นเทื่อเด้
นะครับ
ค่ะ
ชุดเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ปู่เขียนให้ใหม่นะครับ ชุดที่ปู่ให้ต่องวดกับชุดตัวเดียวกันนี่ครับ ชุดที่ปู่ให้ต่องวดนะครับ วิ่ง 0 กับ 5 ตัวเดียวกันท่านผู้ชม อันนี้ปู่เขียนให้ใหม่
ถ้ามักสามตัว ถ้าบ่มักสามตัวก็ซื้อแบบนี้ก็ได้ ถ้ามักสามตัวก็วิ่นเอาเนี่ยเนาะ วิ่นก็ได้
ครับ
ถ้ามันปิ้นกลับมัน
เพราะว่า 25 ก็อยู่ในปูเนาะ 2552
เออ
อันนี้เลขฝันปู่ 250
เออ มันก็
นะครับ
วิ่นใส่ 052 025 ก็ได้เนาะ วิ่นเล่นหกประตูนั่นนะ
16 มีนาคม 2568 ท่านผู้ชม ปู่ทุ่งฝนนะครับ เลขวิ่งเลขเด่นปู่ว่า 0 กับ 5 ให้เด่นซ้ำกันนะครับ เลขติด 26 78 นะครับ 02 06 07 09 52 56 57 59 นะครับ ชุดที่ปู่ให้ต่องวดกะชุดตัวเดียวกันนะครับ ปู่วงให้ 07 กับ 57 ตัวเดียวกันบ่ได้เปลี่ยนแปลงนะท่านผู้ชมเด้อ ตัวเดียวกัน โค้งสุดท้ายปู่มีเน้นให้เพิ่มคือ
วงเพิ่มวง
วงให้เพิ่ม 09 กับ 59 4 คู่กับ 07 กับ 57 เลขฝันปู่ 250 นะครับ เป็นแนวทาง หยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อ งวดที่ผ่านมาถ้าไปหยิบจับลอตเตอรี่กะ 45 มา 54 นะครับ งวดนี้ปู่ว่า 4 คู่ 07 57 09 59 เพราะว่าพ่อสี พ่อใหญ่สีเนี่ย เพิ่นฝันเห็นปู่นั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์ ปู่เลยว่าเป็นเก้า แล้วก็ฝันเห็นนี่ เพิ่นฝันเห็นหยังอีกก็ปู่ พ่อจ้ำ
พ่อจ้ำ
ที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
เออ บ่ได้สอบถามลาวคักดอก
ปู่เลยว่า
เราเว้า
ตีเป็น 0 เป็น 5 ก็เลยเอามาใส่เก้า
นั่นแหละ
90 95
เราผู้เฒ่าเนาะ
แต่ว่าความฝันปู่นี่ครับ ปู่ว่าฝันได้ไปบ้าน เห็นคนเต็มบ้าน บ้านเลขที่นั่น 250 ผู้ใดมักสามตัวท่านผู้ชม
บ้านพี่น้อง
บ้านพี่น้องปู่ในความฝัน แคปหน้าจอนะครับผม กราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชม ให้โชคให้หมานนะครับผม เป็นแนวทางในพี่น้องเด้อ ถ้ามักกันจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักเข้ากับเบิ่งซื่อๆ นะครับผม ผู้ใดอยากเดินทางมาทำบุญนะครับ ช่วงใกล้สงกรานต์พอดีเนาะปู่เนาะ
แม่น
วันที่ 9 เมษายน 2568
วันที่ 10 คือมื้อทอดถวาย
ครับ มาซอยดาวพี่น้องนะครับ
เป็นผ้าป่านะ
ครับผม เอานะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ